สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับกล่องของเล่นของเรานะคะ นี่เป็นไดโนเสาร์นะคะ ตัวใหญ่สมจริงนะคะสามตัวเลย วันนี้จะมารีวิวนะคะ ให้น้องๆนะคะ ได้ดูนะ นี่ค่ะ ตัวแรกก่อนเลย เป็นไดโนเสาร์นะคะ คอยาวนะคะนี่ ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกัน นี่ค่ะโอ้สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่า ตัวที่สองนะคะ อ่ายืนก่อน ก็คือเป็นนี่ค่ะ น่าจะเป็นพันธุ์ของไทรเซอราทอปส์นะคะนี่ ตัวใหญ่สมจริงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ตัวอ้วนเลยค่ะ นี่กล่องก็ใหญ่ อ่ามาดูตัวนี้นะคะอ๋อตัวนี้ นี่ค่ะ มีไฟ ตัวนี้พิเศษนะคะ มีปีกด้วย นี่ เห็นไหมคะชวบนี่เลยค่ะ โอ้โห แต่ละตัวนะคะ ใหญ่สมจริงจริงนะคะ ไดโนเสาร์ หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ นี่ คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มากด้วย อ่ะ ตัวนี้นะคะนี่ พันธุ์อะไรเอ่ย มีปีก อ่ะ กางปีกออกมา ใส่ถ่านด้านล่างนะคะ เปิดปิดตรงนี้ ตัวใหญ่ๆไปเลย โอเค ตัวที่หนึ่งอ่ะ ไป มาดูค่ะ ตัวนี้สีส้มเหมือนกัน ใส่ถ่านด้านล่าง เปิดปิดตรงนี้นะคะ อ้าว อ้าว มีไฟออกตรงตาด้วยนะคะ เป็นไรไปใช่แล้วอ่า ต่อมาตัวนี้ค่ะ นี่ไทรเซอราทอปส์หรือเปล่า ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ เปิดปิดตรงนี้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อ่าโอเค มารีวิวคร่าวๆนะคะ หากชอบคลิปของเรานะคะ ช่วย subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ